สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคน สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาส้มคลิปซองยายเงิง
สบายดีป่าลุง
มื้อนี้กาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กา บ่มีหยังหลายสิมาเว้า เรื่องตายายเงิงอะไรพี่น้องตายายเงิงป่งนะแหละ ต่อต่อสินตาป่งอะไรพี่น้องเอ้ย กามีพี่ใจดีเพิ่นทาง ทางประเทศไทยเพิ่นฝากเงินมาให้ยายเงิงนะ หกพันห้า ให้พายายเงิงไปหาหมอไปถามไปให้หมอเบิ่งอากงอาการมานะ ให้อันหมอเบิ่งอาการว่ามันเป็นแนวใดว่าเขาเจ้าสิลอกบ่หรือสิอิหยัง ยายเงิงก็เป็นเป็นได้จักเดือนแหละเหมือนสามเดือนนี่ดอกแม่
อืม
เป็นเทิงบ่ได้แต่มันก็กลายได้สามเดือนสามเดือนสามเดือนที่รู้สึกพี่น้องแต่เป็นมาก่อนน่ะเพิ่นบ่บอกไผ เพิ่นซื่อๆอยู่เพิ่นบ่บอกบ่บอกไผพี่น้องเอ้ยซื่อๆอยู่บัดมันสิปิดตาเพิ่นมันสิปิดตาขาวเพิ่นนี่
ตาดำ
มันสิ <laughs> มันสิปิดตาดำเพิ่นเพิ่นแล้วว่าโอ้วันนี้น้ำตาเพิ่นก็เริ่มไหลเพิ่นเริ่มคัดหูคัดตาแล้วเนาะ เพิ่นแล้วว่าโอ้ว่าเพิ่นเจ็บตาจังได้ฮู้ว่าอั่น ตาอั่นตาเพิ่นป่ง เป็นต้อเนื้อเป็น ต้อต้อเนื้อตาบ่แม่
อืม
จังได้ฮู้ว่า
ซีนป่งในตา
เออซีนป่งในตา
อืม
บาดนี้แหละก็เพิ่นก็อยากไปหาหมอ อยากไปหาหมอบาดนี้พัดคันไป ทั้งอยากไปเนี่ยอยากไปพี่น้องเอ้ยไปหนึ่งพัดสิได้เสียเงินหลายบาดนี้เขาเจ้าก็สิกวดเขาเจ้าก็สิ เอายาให้กินก็สิได้เสียค่ายาอยู่ประเทศลาวเฮามันก็แพงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ค่ากวดก็แพง
ค่ากวดก็แพงคันบ่ได้เงิน
ขั้นต่ำนั้นเพิ่นกวดเพิ่นยัง ขั้นสองพันว่าจะซะแต่กวดแต่พี่ช่างซื่อๆน่ะ
แต่กวดซื่อๆนะรวมทั้งยาก็สามสี่พันพอดีแม่นบ่แม่
สอง อืม ก็ค่ากวดแบบว่าเขาเบิ่งเขากวดก็เอาแหละ
คันถ้าบ่ คันหัวพี่น้อง
ลักเทื่อก็ สามพันผู้อีกสองสามพันผู้เห็นเขาไป
คันนั้น คันถ้าบ่มีเงินเนาะ สามสี่พันน่ะไปบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สี่ห้าหกพันน่ะ
อืม
ไผสิใช้สิค่ารถอีกค่ารถค่าซื้ออยู่ซื้อกินอีกเด้ไปนำทางเฮาสิบ่อยากหยังบ่น้ำในมันก็บ่ได้ใกล้เด้พี่น้องขึ้นสวรรค์พู้น จ้างรถโดยสารขึ้นสวรรค์พู้นบัดค่าหมอกวดถ้าเพิ่นจัดยมจัดยาให้เด้คันเงินเฮามี ว่าบ่มีเงินก็มีพี่น้องเอ้ยมีพอได้ใช้ได้จ่ายคันเฮาสิยายเงินเพิ่นก็ขึ้นนั่นน่ะแล้วคันสิไป ไปไปขาดเคินนำครอบครัวเฮือนซาน
พอแต่ได้หาใส่เศร้าใส่แรงว่าซั่นซะ
น้อยเพิ่นมีคนตายพี่น้องก็เก็บประกันภัยพี่น้องเอ้ยเก็บประกันภัยก็บ่ได้หน่อยแต่ละงวดก็ดีช่วงนี้แฮ่งเต็กดองก็หลายประกันภัยคนก็ตายหลาย
อืม
ต้องมาเสียประกันภัยต้องไปซอยดองอีกพี่น้องไปถอยนำสี่สิบบาทห้าสิบบาทมันก็สิเป็นตาติพี่น้อง
อืมอ้าวเว้า
คันบ่หลักร้อยขึ้นไป
เออเว้าย่อๆซะ
อ่ะถ่ายแล้วคลิปนี้แล้วก็ยังไปเฮ้ย
บัดนี้ก็ ก็เลยบ่ได้ไปกวดบัดนี้ ก็ อันเอาลงคลิปมื้อนั้นแล้ว เอื้อยเพิ่นก็เห็นในคลิปหั้นแล้วเพิ่นก็ แอดมาขอเป็นหมู่ เออบ่แม่น <laughs> เพิ่นก็ฝากเฟซไว้ สาวซุยก็แอดไปขอเป็นหมู่เพิ่น เพิ่นก็สิช่วยยายเงิงเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้หกพันห้า ฝากเงินมาให้หกพันห้าให้พายายเงิงไปหาหมอ เฮาก็ ดีใจแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้สิได้พาเพิ่นไปหาหมอก็สิพาเพิ่นไปหั้นแล้วมื้อใดก็ยายสิได้ไปนะเว้าเบิ่งดูไปหาหมอนะ
อืมก็พุ่นแหละวัน จันทร์พุ่นแหละ
วันจันทร์สิไปหาหมอนะ
อืมวันจันทร์วันอังคารพุ่นแหละโมงนี่แหละ
วันจันทร์วันคานสิได้พายายขึ้นไปหาหมอมื้ออื่นเพราะวันเสาร์กับวันอาทิตย์ยันหมอเขาเจ้าอันนั้นเนาะ
มื้อนี้ก็วันเสาร์ อืมหมอบ่อยู่ได้เขาเจ้าบ่อยู่แล้วหมอใหญ่เขาเจ้า
หมอบ่อยู่หมอใหญ่น่ะแบบหมอใหญ่หมอกวดโรคหั้นนะพี่น้องเพิ่นบ่อยู่มื้อวันเสาร์วันอาทิตย์นะ ก็เลยถาวันจันทร์วันคานพู้นละ สิพาเพิ่น บ่วันวันจันทร์วันคานในวันจันทร์วันคานวันพุธนี่แหละพี่น้องเอ้ยสิพายายเงิงน่ะไปกวดเบิ่งตาว่าท่านหมอเพิ่นสิว่าแนวใดเพิ่นสิให้ลอกบ่หรือสิเฮ็ดให้เฮ็ดแนวใด หรือว่าเพิ่นสิให้กินยาบรรเทาก่อนถ้ายายเจ็บแรงเพิ่นก็สิได้ลอกลอกก็
เนาะก็สิบ่มีฮอดเงินอีกหั้นนะคันบ่ <laughs> ฟังเบิ่งนั่นแหละจักเสียน้อยเสียหลาย
จักเสียส่ำใดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลอกเราก็ ต้องลอกเราก็ต้องมาพังเบิ่งซะก่อนแม่นบ่พ่อแม่พี่น้อง ว่าเราก็ต้องเบิ่งเงินเราซะก่อนแหล้วว่า มันสิพอได้ไปลอกตายายอยู่บ่ซี้นะพี่น้อง อัน หมอเพิ่นก็สิให้คำตอบเองดอก ก็พอดีวันพุธ สิได้ไปบ่วันคานกับวันพุธเนาะแม่
อืม
ในในวันจันทร์วันคานวันพุธนี่แหละ สิได้พายายไปก็สิถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่ ต้องได้ถ่ายเนาะต้องได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
คันได้ไปก็ได้ถ่ายแม่ว่าไปมื้อใดก็ถ่ายมื้อนั้นนั่นแหละ
อัน เพิ่นนั้น อันพี่ทางอันประเทศไทยเพิ่นก็ฝากเงินมาให้ฝากเงินมาให้หกพันห้า หกพันห้านี่ก็ ฝากเงินมาให้หกพันห้าอ่ะยายมาจับพี่ยาย ให้ให้แม่นั่งนี่ลูกอีหลายับออกหน่อยหนึ่งถ้าแพง ฝากเงินมาให้หกพันห้า
เจ้าสบายดีนี่
อืมอืม สบายดีลูกเอ้ยจักเพิ่นหนุ่มเพิ่นน้อยซำใดแหละ ที่เมตตานายเงิงเนาะเป็น และเป็นชิ้นโป่งในตายและเพิ่นก็เมตตาว่าเพิ่นขอเพิ่นก็มาช่วยมาช่วยเหลือนี่แหละช่วยเหลือนายเงิงเนาะ
ค่ะฝากเงินมาให้หกพันห้าเพิ่นก็หักค่าผากไป
อืม หกพันห้า อืม
ร้อยเก้าสิบห้าบาท
อืม
ก็ยังเหลืออยู
ก็ขอให้
่ ห้าพันสามร้อยห้าบาท
อืม
ยังเหลือเงินยังเหลือนั่น
อืมเอาขอให้บุญไปค้ำน้ำสู้เจ้าเด้อให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้ออันนี้ก็บุญกุศลของเจ้าที่มาช่วยนายเงิงนี่สิไปกวดตานี่แหละก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้ลูกให้เรื่อง
คันอันพี่
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้มั่นให้ยืนเด้อ ให้หังให้มีขึ้นกว่าเก่าแหละอ้าวเงินบ่ให้ขาดทงแหละ ให้ร่ำให้รวยขึ้นเรื่อยๆฝากมาหกพันนี่กับบัตรรายได้เข้ามาก็ให้เจ้าได้เป็น พันเป็นแสนเด้อให้เจ้าได้แสนได้หมื่นได้ล้านพอแหละ ให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยร่ำรวยเด้อ ให้อยู่ดีมีแห้งแหละที่เมตตา คนจนก็แม่นเนาะง่ายก็จน
ถือเอาแน่ฮะสิไว้แคปเอาขึ้นอันนี้
เออ จนถูกยากและเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมากอะ
อืมอ่ะ
มาฮอดหกสิบปลายปีผัดตาผัดมาปรุงสิ้นขึ้น ก็เลย เป็นเจ็บเป็นแสบอยู่หั่นแหละก็เลยอยู่ไปกินไปว่ามันสิเศร้า มาแล้วไปแห้งปงไปจน
อืมจับไปแป๊บหนึ่ง
อืม
จับไปแป๊บหนึ่งเออฮะฮาชิโนะฮาชิโนะ
อืม เลยปงไปแบบนี้เลยอันเขาตาดำ กับเจ้าอัน
อืม ก็
เมตตาก็ให้บุญค้ำน้ำสู้เด้อให้ได้บุญหลายๆ
จับเขายายเออ จับเขาไว้
อืม
จนไหนลมพัดมาลมพัดมาภาสิมาไหลเงินซะ
ที่เมตตา อืม ที่เมตตานายเงิงก็ให้เจ้าบุญได้บุญหลายๆเด้อ บุญ ตัวนี้ก็ให้ไปค้ำไปสู้เจ้าให้อยู่ดีมีแห้ง พร้อมด้วยครอบครัวเฮือนซ่านเจ้าก็ให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคนอ่ะ บ่ให้มีหยังไปไก่ประทัดแหละ ขอเข็นเอ็นหายบ่โรคไวรัสก็บ่ให้ไปไก่ไปทัดได้ ให้มันหลีกหนี้แหละให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งให้ปักสุ่มกลุ่มเย็นในเฮือนในซ่านก็ดีเจ้า เจ้าก็ให้อยู่ดีมีแห้งให้มั่นให้ยืนเด้อให้ร่ำให้รวยขึ้นเรื่อยๆอ่ะสาธุ
อัน คันแม่นบ่ได้เงินอันเงินอันพี่เพิ่นก็สิได้ถาไปหั้นแหละถาไปเรื่อยๆจนกว่าสิได้เงินพู้นแหละ ถาไปจนกว่าเนื้อตาสิมาหุบห่อตายายเงิงพู้นแหละ จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ บัดนี้ก็เลยเอื้อยพี่เพิ่นก็เลยมาบอกว่าสิฝากเงินมาให้
อืม
ก็เลยเพิ่นก็ฝากมาให้อีหลีเนาะก็สิพายายเงิงไปบัดนี้ก็
อืม เอื้อยใหญ่ใจดีเพิ่นที่เมตตาเนี่ย
พี่ รู้จักแต่พี่
อืมเอื้อยใหญ่ใจดีเจ้านั่นแหละพี่
แล้วก็ สิพายายเงิงไปกวดหั้นแหละบัดจักหมอเพิ่นสิว่าแนวใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักเพิ่นสิว่าแนวใดอีก ขอขอบคุณนั่นพี่ให้พี่อยู่ดีมีแรงเด้อความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมีให้มีแต่
สุขภาพเข้มแข็งให้มั่นยืน
สุขภาพเข้มแข็งที่ช่วยเหลือยายเงิง
อืม
ที่ช่วย
แล้วครอบครัวนายเงิงก็แม่น ที่เมตตา
ช่วยดวงตาพี่น้องสวรรค์
อืมอืม
ให้ยายเงิงได้เห็นต่อพี่น้องได้เบิ่งโลกนี่ได้เห็นต่อคันเนื้อตามาหุ่มยายเงิงก็สิพะตาผะตาพางก็สิแนมบ่เห็นหั้นนะบัดนี้มีพี่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยก็ ขอให้พี่ได้บุญหลายๆเนาะช่วยคนแก่ให้อัน
อืมช่วยคนเฒ่า
ให้ได้แนมเห็นได้แนมเห็นอีกต่อไปวาสนาได้ต่อชีวิตให้เพิ่นให้เพิ่นได้แนมเห็น ต่อชีวิตชีวิตตานำหั้นแหละ
ให้บุญไปค้ำไปสู้เพิ่นอันใดก็ได้ อืม
ขอให้พี่อยู่ดีมีแรงเด้อพี่เด้อก็บ่มีหยังหลายเนาะก็
เท่านั้นแหละ อืม
ขอขอบคุณหลายๆหั้นแหละ
มีแต่น้ำจิตน้ำใจหั้นแหละ ฮักแพง ที่เมตตาให้อยู่ดีมีแรงเด้อให้ร่ำให้รวยสาธุ
ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องสบายดี
อืม